มาพบกับรายการตามติดชีวิตคนเรือ EP นี้จะพามาดูการฝึกสถานีของคนประจำเรือ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมกันครับ
สถานีสละเรือใหญ่นะครับ การฝึกสถานีนี้เนี่ย จะมีสัญญาณเฉพาะตัวนะครับ ก็คือหวูดสั้นอย่างน้อย 7 ครั้ง และตามด้วยหวูดยาว 1 ครั้งนะครับ และตามด้วยคำสั่งจากกัปตันนะครับ เมื่อเราได้ยินหวูดสั้นอย่างน้อย 7 ครั้ง ตามด้วยหวูดยาว 1 ครั้ง และคำสั่งจากกัปตัน เราทุกคนก็จะไปรวมตัวกันที่ muster station นะครับ จะอยู่ที่ชั้น boat deck กาบขวานะครับ ทีนี้เมื่อ เราทุกคนไปถึงแล้ว ก็จะเช็คคน เช็คคนนะครับ ว่าทุกคนมากันครบหรือเปล่านะครับ มีใครยังอยู่ข้างในหรือเปล่า มีใครต้องไปช่วยเหลือใครข้างในหรือเปล่านะครับ ถ้าคนครบแล้วก็ให้เช็คหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ ว่าทุกคนเข้าใจหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่านะครับ เมื่อ ทุกคนเข้าใจหน้าที่แล้วนะครับ ก็จะทำการเช็คเสื้อชูชีพนะครับ หรือ life jacket ของแต่ละคนนะครับ ว่ามีไฟส่องสัญญาณและนกหวีดที่ใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเมื่อทุกอย่างโอเคหมดนะครับ เราก็จะแยกกันไป station ตามตำแหน่ง กาบซ้ายและกาบขวานะครับ ตามที่ เขียนไว้ใน Muster List นะครับ
เข้ามาข้างในเนี่ย เราก็จะเปิด แบตเตอรี่ก่อน แบตเตอรี่จะมีลูกหนึ่งลูกสองแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ใช้ทั้งคู่ แล้วก็ ใช้คู่ก่อนเลย มาถึงปุ๊บเราก็ต้อง test ไฟก่อน test ไฟหัวท้าย test ไฟ emergency ติดหมด นี่คือ วิธีสตาร์ท ก็เป็นกุญแจปกติ สตาร์ททั่วไป ก็บิดไปที่ on เลย ตอนนี้อยู่ตำแหน่ง off อยู่ กดแช่ประมาณสัก2 วิ สตาร์ทแล้ว เครื่องทำงานปกติแล้ว ถ้าเราจะ off เครื่อง off เครื่อง เป็นโช้คเรียกโช้ค เครื่องดับเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็น เกียร์ เดินหน้าถอยหลัง ทุกคนจะมีตำแหน่ง ของเราที่นั่งตามตำแหน่ง รัด safety belt รัดอะไรให้เรียบร้อย ก็ เราเคลียร์ lashing อะไรข้างนอกให้หมดเรียบร้อย เราปล่อยด้านในได้ ก็คือตัวนี้คือเขาเรียกว่ารีโมทคอนโทรลไว ปล่อยปุ๊บ มันก็จะไปดึง ตัวเบรกข้างล่าง เปิดแล้วก็เรือเราก็จะสวิงออก นอกตัวเรือ การปล่อยก็จะมี on load off load on load นี้ก็จะเป็น ก็มีการปล่อยมีน้ำหนักกับไม่มีน้ำหนัก ปล่อยกับเหนือน้ำ กับปล่อย ติดน้ำ การปล่อยเหนือน้ำก็คือปล่อยแบบเรือมีน้ำหนัก ก็คือเราสามารถ กดตัวนี้ได้เลย เราสลัก winch ตัวนี้เป็นตัว safety ตัว safety winch ถอดชักออกปุ๊บ เราสามารถโยกขึ้นได้เลย โยกปุ๊บ โยก ก็ มันก็จะไปสั่งงานหัวท้าย ให้ปล่อยให้เป็นอิสระอีกวิธีหนึ่ง เรือแตะน้ำ เรือแตะน้ำปุ๊บมันจะมีลูกลอยอยู่ข้างล่าง ไป ทำให้ดันตัวเหมือนตัวเซ็นเซอร์ ดันขึ้น ดันขึ้น ดันตัวเซ็นเซอร์ลูกลอยขึ้นปุ๊บมันก็จะมาดันตรงนี้ เราก็สามารถ ปลดออกได้เลย ในของเรือบดอุปกรณ์แต่ดำรงชีพก็จะมีน้ำมียามีเบ็ด แล้วก็มีชุดเก็บ ความร้อน มีอุปกรณ์ไพโรเทคนิคก็มีพวก parachute hand flare แล้วก็ smoke ถ้าเราสละเรือใหญ่เราต้องเอาหนึ่ง EPIRB มาด้วยแล้วก็ ชาร์จมาด้วย BFF ก็ต้องเอามาด้วยเผื่อได้ติดต่อกับเรือ ที่เขาจะมาช่วยชีวิตเรา
Line towing จะมี3เซตนะครับ3เซตอยู่บนสะพานเหมือนกันด้านหลังครับ line towing เนี่ยคือใช้ส่งเชือก ในกรณีที่ เรือเราเครื่องดับหรือว่าต้องการส่งเชือกไปให้เรือ ที่มาช่วยเหลือไกลๆนะครับ คือใช้ line towing ตัวเนี้ย ส่งเชือกนำไปก่อนก็คือเชือกใน line towing เนี่ยเป็นเชือกนำแล้วก็ทางเรือที่มาช่วยเหลือเขาจะดึงเชือกไอ้ที่เราส่งไปให้เขาครับนะครับข้างเนี่ยข้างละ4อันแล้วก็บนสะพานอีก12อัน อันนี้ก็คือ ใช้ส่งสัญญาณของความช่วยเหลือ เมื่อเราเห็นอากาศยานหรือว่า เรือที่วิ่งเข้ามาใกล้ๆเราพอที่เรามั่นใจว่าจะเห็นสัญญาณที่เราจะส่งไปเนี่ย ส่วน hand flare ก็จะเป็นสัญญาณ ของความช่วยเหลือเหมือนกัน แต่เรา ใช้ส่งสัญญาณอยู่กับตัวเราก็คือเรา เวลาเรา แกะออกมาเนี่ย แล้วเราก็มันจะมี handle handle ออกมาแล้วจับตรง handle จะจับตรงตัว hand flare นะมันเพราะมันจะร้อนมาก เวลาเราจะใช้เราก็ดึงสลักตรงปลายแล้วก็ชูขึ้นส่งไปส่งมา
นะเขาเรียกว่า immersion suit ที่จะมี เป็นเบาะลอยนะหันหลังนะเห็นไหม ตัวนี้มันจะช่วยพยุงไม่ให้หัวเรา
นี่ก็คือ EPIRB นะ เวลาใช้ก็ไม่มีอะไรเลย แต่ตัวนี้ safety pin ออก แล้วก็ดัน ไป on ปุ๊บ จะทำงาน ส่งสัญญาณไปที่ดาวเทียมข้างบน ก็จะส่งสัญญาณไปที่สถานีชายฝั่ง สตาร์ท วิธีใช้ก็คือ ดึงตัวนี้ออก นะครับ แล้วก็ดัน แล้วก็มาที่ตำแหน่ง on นะครับ มันก็จะมา activate กับ Radar X band เป็นจุดไข่ปลา12จุด นี่ก็คือแพชูชีพนะครับ หรือว่า life raft นะครับ บนเรือลำนี้จะมี2ขนาดนะครับ ขนาดแรกคือลูกใหญ่บรรจุได้25 คน แล้วก็ขนาดที่2คือลูกเล็กนะครับ บรรจุได้6 คน การฝึกสถานีดับเพลิงเนี่ย จะมี สัญญาณเป็นไฟ alarm นะครับ จะเป็นเสียงกิ่งดังต่อเนื่องนะครับ กริ๊งยิงยิงกริ๊งยิงดังต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อ <coughs> เราได้ยินเสียงกิ่งนี้นะครับ เราก็ต้องไปรวมตัวกันที่ Muster Station นะครับ ของลำนี้ก็คือ boat deck กลับขวานั่นเองนะครับ เมื่อทุกคนมารวมตัวกันแล้ว ก็จะแบ่ง ตาม squad นะครับ แบ่งตามกลุ่มนะครับ จะมี 5 กลุ่ม ขั้นแรกอันแรกเลยเนี่ยก็คือ bridge team ทีมที่2เนี่ยก็คือ Emergency Squad นะครับ Emergency Squad เนี่ยจะเป็นทีมที่เข้าไป ดับเพลิงนะครับ เข้าไปผจญเพลิงนะครับ ทีมต่อมาก็คือ Support Squad นะครับ Support Squad เนี่ยจะเป็น ทีมที่คอยดับเพลิงอยู่ด้านนอก หรือว่าหล่อเย็นนะครับ หล่อเย็นด้านนอกนะครับ ต่อไปทีมที่ 4 นะครับคือ Technical Squad นะครับ Technical Squad เนี่ยจะคอยดูแลเรื่องระบบต่างๆนะครับ ระบบน้ำระบบ ระบายอากาศ ระบบน้ำมัน ระบบเชื้อเพลิงนะครับ ส่วน ทีมสุดท้ายนะครับก็คือ First Aid and Provision Squad นะครับ ทีมนี้จะเป็นทีมที่คอยปฐมพยาบาล แล้วก็จัดหาเสบียงเผื่อเวลาต้องสละเรือใหญ่นะครับ
EPD นะครับ EPD ที่บอกกับตัวเมื่อกี้ก็คือคล้ายๆกับ BSS แต่ว่าตัวนี้จะใช้หนี EPD ก็ Emergency Escape Breathing Device นะครับ ใช้หนีอย่างเดียว
Isolating valve นะครับ มีหน้าที่ แบ่งน้ำที่จะไปใช้ในการดับเพลิงนะครับ มันจะมาจาก ข้างล่างก็คือจาก GS ปั๊ม แล้วก็อีกลายหนึ่งก็จะมาจากไอ้ ปลายปั๊มนะครับ มันจะมาเข้า main line ตัวนี้ พอเข้า main line เสร็จปุ๊บมันจะแยกออกไปว่า จะไปใช้ดับเพลิงอยู่ช่วงไหน ตัวแรกนี้จะเป็นช่วงท้าย นะครับ ขึ้นไปแล้ววิ่งไปทางด้าน after นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะ ขึ้นไป accommodation ก็คือขึ้นเก๋ง ถ้าเราเปิดได้หมดเนี่ยมันจะไปท้ายแล้วขึ้น บนที่พักอาศัย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นใน ภาคหัว จะวิ่งไปดับไฟในระวางครับ พอมันเกิดเคสขึ้นมาสมมุติว่าเกิดไฟไหม้ในที่พักอาศัย เราก็ต้องปิดวาล์วพวกนี้ ก็คือไปภาคหัวแล้วก็ภาคท้าย เพื่อให้แรงดันน้ำวิ่งขึ้นไปหาไอ้ ตรง accommodation ไม่ให้ pressure มัน drop นะครับ มันจะวิ่งขึ้นไปที่เดียว หลักๆมันก็มีอยู่แค่นี้
สนิทอันนี้ fire alarm ก็เวลาที่มี smoke detector จับสัญญาณตรงช่วงไหนตรงโซนไหนได้มันก็จะมาโชว์ตรงนี้ครับ มีทั้งหมด10 13หรือ15โซนนะครับ สะพาน ชั้นแต่ละชั้นนะครับ F deck E deck D deck D deck C deck B deck A deck upper deck ก็ชั้นห้องครัวนะครับ แล้วก็ ห้อง workshop นะครับ แล้วก็ห้อง control Engine Room Third Deck แล้วก็ Engine Room Lower Floor ชั้นล่างสุด Engine Casing ก็คือเข้าห้องเครื่องไปแล้วขึ้นไปทางข้างบนนะครับ ขึ้นไป1 2 3มีหมด ห้อง gen แล้วก็ห้อง steering gear room นะครับ แล้วก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ ว่ามีไฟ alarm จากตรงไหนมา CO2 นะครับ ลงระวาง จะปล่อยได้สองที่ Fire Station 1แล้วก็ห้อง CO2 room อีกหนึ่งนะครับ
และนี่ก็คือภาพรวมของการฝึกสถานีของคนประจำเรือนะครับ คลิปหน้าเราจะไปสัมภาษณ์ใครนั้น หรือมีคลิปอะไรมาให้รับชม ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง Life at Sea ครับ ขอบคุณครับ